สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน บทเรียนสำคัญ ของวิกฤตโลก ที่เกิดขึ้นจากการ เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ของ มนุษยชาติ ที่เผชิญกับไวรัส โควิด สิบเก้า หลายคนอาจจะ คำไม่ออก แต่ก็พูดเล่นๆประมาณว่ามันคือ การทำสงครามของโลกครั้งที่สาม ของมนุษย์กับเชื้อโรคนั่นเอง แต่วันนี้เรามาถึงจุดสำคัญของการ ยืนหยัดของความตระหนักรู้ของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่เราทุกคนล้วนอยู่ใน สถานการณ์เดียวกัน มันคือการ เตรียมพร้อม หรือการ ยืนหยัด ที่จะทำอะไรให้กับตัวเราเอง ใน วิกฤตที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การเมือง รวมทั้งวิถีชีวิตของเราที่ แตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่าง อย่างสิ้นเชิง ดังนั้นวันนี้เราจะไม่ มาอะไรอาวรณ์ กับอดีตหรือสิ่งที่เราไม่สามารถหวนคืน และที่สำคัญ เราอาจจะต้อง กลับมา ตั้งสติ และ จูนตัวเราเองที่เราเรียกว่า High Speed Tuning เป็นการจูนตัวเองอย่างฉับพลันอย่างรวดเร็วที่สุด ในการเข้าถึงสนามพลังของความสำเร็จ ของความโชคดีไม่ว่าวิกฤตของโลกมันจะเลวร้ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ กับ กับมนุษยชาติกับพวกเราแต่เราจะต้อง จะต้องอะไร จะต้องแหวกว่ายปีนป่ายและเอาชนะอุปสรรคหรือความยากลำบากนั้นด้วยตัวเราเองให้ได้ เราจะต้องไม่สูญ สูญสิ้นกำลังใจ เราจะต้อง ไม่ สูญสิ้นเรี่ยวแรง เราจะต้องไม่ท้อแท้กับ การเผชิญบททดสอบหรือโชคชะตาชีวิต ดังนั้นผมขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนในสภาวะ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ว่ามันเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส มันเป็นช่วงเวลา ที่เราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง จะต้องโปรแกรมจิตหรือจะต้องลงรหัสรับชีวิตของเราทุกวันทุกลมหายใจที่เรียกว่าสื่อสารกับจิตใต้สำนึก ว่าเราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุด เราพร้อมแล้วที่จะมีความสุขเราพร้อมแล้วที่จะเป็นคนดีเราพร้อมแล้วที่จะทำภารกิจและเป้าหมาย ที่มีคุณค่า ที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองให้เกิดขึ้นให้ได้เราพร้อมแล้วที่จะ ที่จะอยู่ในสนามพลังของความสุขความสำเร็จ ของความโชคดี เราพร้อมแล้วที่จะ แบ่งปัน หยิบยื่น เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเผื่อแผ่ถ่ายทอด และแบ่งปันสิ่งดีให้กันและกันทั้งหมดนี้คือช่วงเวลา ที่เราทุกคนจะต้องกลับมา ยอมรับตัวเองกลับมาไว้วางใจชีวิตกลับมาเคารพตัวเอง กลับมาขอบคุณชีวิตกลับมาซาบซึ้งกับสิ่งที่เรากำลัง กำลังเรียนรู้ขอบคุณเขาไม่ว่าจะเป็นความ ความอะไรความสำเร็จความล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก บีบคั้นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าหมดเรี่ยวแรงสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรารู้สึก รู้สึกต่ำต้อยหรือทำรังถูก ถูกเลย ถูกเย้ยหยัน วันนี้ ให้ทั้งหมดทุกสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกลายเป็นแรงบันดาลใจกลายเป็น inspiration กลายเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตกลายเป็นพลังของความสำเร็จหรือความสุข ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราและทั้งหมดนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการที่จะ ที่จะใช้ชีวิตให้สุดยอดที่สุดบนโลก ใบนี้ในสถานการณ์ของวิกฤตในบทเรียนสำคัญในช่วง วิกฤตโลกซึ่งเราทุกคน จะต้อง ฝ่าฟัน จะต้องบรรลุถึง สิ่งที่เราปรารถนาให้ได้ ถ้าเราจะมองว่ามันคืออัตราเร่งมันคือการเปลี่ยนสถานการณ์ที่มันเลวร้ายให้กลายเป็นเงื่อนไขของการสร้างตัวตนที่แท้จริงใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยม ไม่ดำรงอยู่ในความประมาทและใช้ชีวิตด้วยความยืนหยัดเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมีปัญญามีความสุขุมรอบคอบมีความช่ำชองเชี่ยวชาญชำนาญ จนทำให้เราบรรลุถึงความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและฉับพลันมันน่าจะเป็นทางเลือกให้กับพวกเราทุกคนดังนั้นก็หวังว่าพวกเราทุกคนที่มีความปรารถนาที่จะเข้าสู่ระบบของการ ปฏิวัติจิตใต้สำนึกสู่กระบวนการแห่งการจูนจิตที่เราเรียกว่าการจูนแบบ ซูเปอร์ จูนหรือ super tuning ซึ่งเป็นกระบวนการของการจูนจิตแบบ high speed คือรวดเร็วที่สุดมันเป็นการจูนเข้าสู่ เข้าสู่จิตใต้สำนึกในระดับก้นบึ้งที่เรียกว่า Beyond Subconsciousness เป็นการจูนในระดับความทรงจำของอะตอมของเซลล์ที่เราเรียกว่าความทรงจำในระดับของอนุภาคของคลื่นความถี่ที่เป็นคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กซึ่งความทรงจำนี้จะเป็นความทรงจำที่ลึกซึ้งที่สุดในระดับยีนหรือโครโมโซม นะซึ่งเป็น ซึ่งเป็นอะไรซึ่งเป็นการเชื่อมต่อเครือข่าย ของคริสตัลไลน์หรือของคลื่นไฟฟ้าของสนามแม่เหล็กในระดับจิตวิญญาณและในระดับชีวิตที่ทรงอานุภาพที่สุดในโลกยุคใหม่ ดังนั้นผมก็หวังว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ของการจูนจิต ที่เราเรียกว่า High Speed Tuning หรือการจูนจิตเพื่อปลดล็อกจิตใต้สำนึกเพื่อเข้าสู่การ rebirth เกิดใหม่ในระดับของตัวตนที่สูงส่ง มันคือ super mind มันคือ super power มันคือ New Challenge คือชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ มันคือโอกาสใหม่ มันคือการคัดท้าทายครั้งสำคัญที่สุด ที่เราทุกคน จะเข้าถึง โอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ที่จะเป็นผู้หยิบยื่นและลิขิตโชคชะตา หรือออกแบบดีไซน์ชีวิตของเราเอง ดังนั้นต้องอยากจะบอกพวกเราว่า อย่าไปปล่อยชีวิตให้มันเลื่อนลอยหรือเป็นไปตามยถากรรมอย่างเด็ดขาด อย่าใช้ชีวิตแบบเลื่อนลอย อย่าใช้ชีวิตแบบปล่อยปละละเลย เราต้องมาจูนตัวเองและต่อรหัสลับของชีวิต เราต้องมาฝึกตัวเองให้เข้าถึงกฎเร้นลับแห่งความสำเร็จ กฎแห่งจักรวาล ซึ่งกำลังดึงดูดมนุษย์ทุกคน ให้เขาได้รับสิ่งที่เขาปรารถนา ถ้าเราปรารถนาความสำเร็จนั่นหมายถึงเรากำลังเปิดรับสัญญาณความถี่ที่สุดยอดที่สุดเข้าสู่ชีวิต และถ้าเราเปิดกระแสจิตด้วยการลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ นั่นหมายถึงเรากำลังเปิดวงจร Algorithm Life ความสำเร็จที่สุดยอดที่สุดที่เรากำลังจูนตัวเองกับจักรวาลอย่างแท้จริง ซึ่งผมเชื่อว่านี่คือช่วงเวลาที่เรากำลังจะออกแบบดีไซน์ชีวิต นี่คือช่วงเวลาที่เรากำลังถอดรหัสลับของจิตใต้สำนึกในระดับของการจูนจิต unlock ชีวิตในระดับของการ recharge ตัวเองเข้าสู่พลังอำนาจของความสุขและความสำเร็จอย่างแท้จริง หวังว่าในช่วงเวลาของของวิกฤตโลก ที่เราทุกคน จะต้องเลือกสิ่งดีที่สุดให้กับตัวเอง จะต้องเลือกชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้เกิดขึ้นกับตัวเรา มันเริ่มขึ้นต้นขึ้นแล้วตั้งแต่ลมหายใจนี้ มันเริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่วินาทีนี้ และนี่คือการจูนจิต Super Tuning ซึ่งเป็นกระบวนการแห่งการค้นพบรหัสลับของชีวิตสู่ความสำเร็จที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกใบนี้ ซึ่งผมพร้อมนะครับ ที่จะเปิดเผยความลับและถ่ายทอดกระบวนการที่ลึกซึ้งนี้ให้กับพวกเราทุกคน เพื่อที่จะก้าวกระโดดไปสู่การเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปพร้อมๆกันด้วยความรักจากหัวใจ สวัสดีครับ